องค์พระประธานปางเทพลีลา เป็นองค์พระประธานรูปปั้นที่ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำเหือง และบริเวณน้ำโขง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกให้พี่น้องชาวไทยชาวลาวได้ทราบว่าบริเวณแห่งนี้เป็นสถานที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยลาว แม่ทัพภาคที่2ท่านดำริสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการย้ำเตือนให้กับพี่น้องทั้งสองฝั่งได้ทราบว่า การที่เข้ามาหาปลาในลุ่มน้ำโขงน้ำเหือง จะต้องดูปางพระเทพลีลาไว้เพื่อไม่ให้พลัดหลงเข้าไปในเขตพรมแดนของแต่ละประเทศ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการลดปัญหาระหว่างประเทศเพื่อไม่ให้มีการจับกุมไปดำเนินคดีในข้อหาในการลุกล้ำประเทศ บริเวณองค์พระใหญ่แห่งนี้ในปัจจุบันนี้ต้องถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่กราบไหว้สักการะของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอำเภอเชียงคาน แล้วก็มาดูแม่น้ำสองสีก็คือแม่น้ำเหืองแม่น้ำโขง ซึ่งไหลมาบรรจบกันบริเวณแห่งนี้